กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สาวแหลมน้อยก็มาเปิดคลิปอยู่พี่บ้านน้องธงพี่น้องมากับลูก ปะนางเพิ่นกะอู้มาก่อนเนาะ มาเปิดคลิปอยู่พี่มื้อนี้พี่น้อง
ไปนั่งอยู่ในหมู่
สิพากันมาถ่างป่าข้างเฮือนน้องธงอนามัยอ้อมเพื่อนน้องธงซอยน้องธงเพราะว่า น้องธงก็บางมื้อเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกซอยเฮือนสาวแหลมน้อยเนาะแต่มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเวียกซอยน้องธงคืนเนาะเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างไปเฮ็ดเวียกซอยกันน่ะนะพี่น้องบางเทื่อก็บ่มีเวลาปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อ่าปะนางเมาเหมือนตกน้ำ
บางมื้อก็เฮ็ดเวียกเฮือนนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่ก็เลยบ่ได้มาว่าสิมาหลาย มื้อแล้วกับน้องธงเว้ากันว่าสิอนามัยก็ บ่ทันอนามัยจนว่า <laughs> จนว่าเพิ่นมาถ่ายคลิปแล้วจังสิพากันอนามัยบัดนี้ <laughs> ไปกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ก็เลยสวยขยี้ใจเพราะเจ้าเป็นไม้ห้างนางใหม่
ฮะ เป็นแม่ห้างโดยบ่ได้ตั้งใจยันว่าผัวตายก็เลยเป็นแม่ห้าง
ทางป่าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อยู่ในห้องเพลงอาจารย์สมเอ้ยพังนั่น
ฮะ
อยู่ในห้องเพลงอาจารย์สมเอ้ยพังนั่นนี่
อาจารย์เหรอ
อาจารย์สมเอ้ยได้ยินบ่ เพลงดิ
อัดแข้งกันนะเด้
แม่
เออ
พันให้จันเงามันให้มันจันแน่เห็ดเอ็นบ่ต้มไรน่ะฮะ
เอา เอาลิลงซะก่อนเลยสิพันโอ้ยมันก๊อกมันหักเนาะ
บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ
ข้าทอดก๊อกมาหุ่งกูแล้วมันหก
อันต้นมะฮุงเนี่ยต้นมะฮุงกระเทยเด้อ
ก็มันหุ่งคู่เนาะ
เพราะเขาเบี้ยบ่หุ่งขึ้นหลายๆได้ เนี่ยมา ฮะเนี่ยเงินถามเต็มเลย เอาเลย
สู้แล้วกินมาแล้วกะ
ไปตู้ก็เอาเลยมีบริษัทตู้
มีแต่ได้หาอะไรสองสามต้น
เนี่ยนี่
ช่วยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม
อันนั้นก็มีไปนั่งเลย ใบกะเพรานะ เนี่ยเต็มหนาเฮือนค่ะ
้
กะเพราคนดึงมาแต่ป่านั่นแหละ
ห้องสิปะนางนี่นี่
เขาก็ดึงมาแต่ป่าเพิ่นเลยมาปลูก
กูคิดว่าแล้วเฮิรนมือใดบ่มีนะเห็ดอะ
ลูกศิษย์
ว่าต้นมะฮุงให้
ส่งกระใสเขินเขิน
มือใดบอกไปใช้ว่าเอ้ยตำคงกินนะว่าได้นะ
ช่วยเหลือกัน
มาหุ่งเฮาที่ว่าเป็นม้าผัด
สบายดีเด้อล่ะเด้อ
เอา สบายดียังคือของอยู่
สบายดีเด้อปะนางเด้อ
เด้อสบายดีเอ้ย
โอ้ปะนาง
เอ้ยยังเลย มานั่งเอ้ยยังเลย
เอ้ยบ่เห็น
มาทางแคมหัวทางนี้ก่อน
เนี่ย
เอาแต่ตัวที่มันย่อนเข้ามาซะก่อนจังสี
ฟ้าสาด
ทางนอกและจังทางน้ำหลัง
ปูนอนในนี่เบิ่งแน่นี่
น้องท้องเลย
ห้องจะเอาผู้ใดมาปูนอนในข้างหัวนี่
<laughs> นี่ฮอดศาสตร์ในข้างหัวเนาะ
อ้า
จังไดพี่น้องพอสิว่าโอ้ยขนาดน้องธงทำไมไม่ทางเองวะล่ะบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องธงก็ไปเฮ็ดเวียกซอยชาแลมน้อยคือกันก็เลยมาซอยน้องธงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเพิ่นไปพุ่นไปพี่อยู่มื้อหนึ่งก็คันได้ขี่รถไปเพิ่นไปถ่ายคลิปก็มันก็ไกลเติบเพื่อสิกลับมากะเกือบออกไปก็เฮิงเติบเพื่อมาเมื่อยแล้วบ่ได้ทางซะแหละเนาะก็เลยมาทางซอยน้องก่อน
แม่นเลยทางนอกเพิ่นก็ถอยทางนั้นทางนั้นก็ถอยนี่มันก็ถือกัน
เพิ่นก็ คนผู้เดียวพี่น้องเอ้ยลางเทื่อเพิ่นก็ไปซอยทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่พัดไปซอยบอลหนึ่งมันก็เฮิงเติบได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าทางเพิ่นก็เนาะเออทางเพิ่นว่าทางทะเลกับคาลูก
ปลา
ปลาเนี่ยปลาเนี่ย
ปลาโต
เสียหลอกแก้มกันเด้อนี่เด้อ ทางนอกเลยป้าไว้สะก้อนมือหน้าจะทางเล่มออกตัวมันเข้ามายังว่าสิพ่อเฮ็ดปวกเพื่อนน้องทงนี่สิพ่อเฮ็ดปวก
มันเบิดยามแล้วจ้ะ
มาแล้ว ทางข้างพูนทางพ่อทางในพูนพูน
ฮะ เอาแถวอันนี้มันออกก้อนมือหน้าจังทางแคมนอก
ปลาสาดนี่เนาะตากแห้งไว้แล้วเราบ่เห็นแล้วเราก็เลยลืมเลย
แม่นบ่เขาว่าเจ้าเอาผู้
บ่
มันเอาผู้ใดมานอนบ่แถว
ใดมานอนแถวนี้บ่
นี่แถวนี้เนาะ
ป่าแถวหัวฮะ
บ่บ่มีดอกบ่มีบ่มี
โยพายุเนาะ
บ่มีหน่อยบ่มีลาย
บ่มีหลายมี
เออบ่มีหน่อยมีลายสิ
โอ้ยหาเจียดหายากับบ่มีบ่
บ่หยอกกันเนาะ
นี่บ่ผู้ชายจะสามคนนี่บ่ผู้ชายเจ้านี่
มีแต่ไม่ห้างทั้งลูกทั้งผัว
ผู้ชายรุ่นแม่
มีลูก ไว้เขาบ่เลยเนาะ
ผู้สาวรุ่นใดก็เอาเบิดเลย
รุ่นรุ่นแม่
รุ่นแม่ก็ได้เข้ามากันเนาะ
เอาโดย
หยอกเด้อ
เออเราหยอกกันได้พอแบบนี้หยอกไหม
เอาก็เอารุ่นสามเฮานี่แหละไปเจอรุ่นแม่เนาะ
เราต้องเอารุ่นรุ่นที่ว่าหาเงินกันได้
มาทางสวยน้องทงพี่น้องเพราะว่า
เรากันหาเงิน
บางมือผัวสเลมน้อยบ่อยู่ทานเบิดกะใส่น้องทงแล้วไปซื้อให้นักเนี่ย
คนที่เขามักเนาะเขาเอารุ่นแม่ได้
แล้วแล้วจังครัวทั้งลุ่มอีก
เขาสิแนมหาผู้ใดอันจับกล้องให้ก็บ่มีเนาะเดี๋ยวสิไปลกหม้องเก่านะเฮาไปหาตา
หาตั้งบ่ได้บ่กล้องนะ
ตั้งได้อยู่
ไม่ได้ตั้งไว้นั่นนี่
เดี๋ยวสิมาอ่าถ่ายทางนี้ก่อนเดี๋ยวสิไปอันลบต่อมองพุ่นแหละทางหลังพุ่นแหละ
เออลกวางนั่นแล้วให้ให้เป็นเวิ้งใหญ่ๆเด้อไปยังเห็นเวิ้งทอที่อยู่ให้ได้เนาะ
อ่าโอเคเดี๋ยวอ่าไปลบก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ
ผู้ใดลกวางได้ก็ให้มันแล้ววางนั่น
ไม่เขาจะไปหาบ่งหน่อยๆได้ใช่ไหมนี่
หาบอลหน่อยๆเด้อเวลาจะเอาใหญ่ไรจะบ่แล้วเด้อ
ที่แล้วเด้ผู้เบิ่งนี่ก็เอาบักใหญ่นี่
จังน่าจังอันนั้นนำกันดอกเห็ดไปหาทางข้างเป็นๆแล้วก็ไปนะแล้วก็ไปครัวเอาวัดวัดวัดโอ้ย
กวาดมือเขาจะเลือกไปนั่งมาเขา
แรม
มือเผาจังเอิญมาเผาเด้อ
หมักวางเพิ่งอยู่เด้อ
ยัง ไปตามกล้องไปลง มาแต่คอยก้นไป โอ้ยมีทำบ้านกูบ่าว
แล้วป้าเขาถึงใช่ไร
จ้า
อ่ะ ว่าจ้าอยู่
เด้ผ่าจ้ะ
เอาเก็บขึ้นเทิงเลยได้อ โต๊ะสิกวาดเขา
วาดตะโลก
นี่ยังเป็นตะตื่น
เอาบ่ตื่นได้โทรศัพท์เขาความหน้าก็แตกแล้วนี่
แตก
แตกแล้วผมมีเงินเซอร์เขาได้
แตกแบบใช้การได้บ่เป็นหยังแตกแบบใช้การบ่ได้โอ้ย หยุดเลยบัดนี้ ยังสิไปทำงานอยู่นี่
ทำงานไหม
ป้าตัวใบยานาง
เทสทำงานอยู่ใส่ปลาโทบยานางวะ
เด้ ไปทำงานแล้ว จะเอาลูกออกนมแล้วก็เสียมือไว้อยู่บ้าน
ไปไทยบ่
ทำงานอยู่
แน่มึง
แถวตลาดโลกนั่นแหละ
เออ
ตำซา นะ
ไม่ไทยบ่
บ่ฮู้ไปไทยบ่มีเงินเฮ็ดปะนัก หามีอยู่พาสปอร์ตเฮาน่ะแต่ว่าเฮาบ่มีแต่ตัวอื่นนั่นแหละ เฮาสิไปในโรงงานนี่นะคันเฮาไปน่ะ แถวบ่อนครัวเฮาเฮ็ดนั่นแหละ จังได้ไปนำกันนะ
มันเห็ดทั้งผัวทั้งเมียมันพอกิน
มันบ่กุ้มกินผู้เดียวน่ะ หาเงินมาใช้หนี้เขาโตมันโตมาหยิกมาย่อยแถวนั้นแหละ มันบ่มีเงินจึ้งแล้วอยู่บ่ได้แหละ อันมีเงินจึ้งเลยจังน้อยเฮาก็บ่ไปดอก มีเงินจึ้งสามเงินเดือนทัวออกกันยังไงเดี๋ยว จับพุ่นวิธีไฟเลย กลางเดือนพุ่นแล้วเดือนหน้าพุ่นแหละ กลางเดือนเจียวลูกออกนกเอามือไว้อยู่บ้าน ป้าต้นสิบ่ให้
เอาออกเอาออกเป็นลูกบ่พอมันไม่ได้เอาออกบ่
บ่บ่พ่อมันบ่ได้ออก บ่เอาลูกออกเอาพ่อเข้าแทนเหรอวะ เอาลูกออกแล้วก็พ่อเข้าแทน เอาไปไว้บนนี้เนาะไปเดี๋ยวไปไว้ เอาไปดังไฟ
ลูกขึ้นขึ้นบ่ได้มันหักบ่ได้
มันดอกแล้วไปดังไฟ ข้าวก็ไม่ได้เข้ามาจากเถื่อ เข้ามาตั้งแต่ตอนมือเขามาเป่งน้ำกบพุ่นแหละ โมเมนเป่งน้ำกบไม่เป่งน้ำปลา น้ำกบ
ขนาดขอขอกับกล้านอน
ยันงูเขาเอื้อนเนาะ
งูเอาเงินไป มันนอนเดี๋ยวได้งูเห็นไปที่ใส่อยู่ที่
นอนแต่งูงูเขา งูเขาไปนอนน้ำค่ะ
อย่าเลย
พอหกเจ้าของมันนี่เงินเจ้าของ
ดินบล็อกนี่
ดึงไปเฮ้ยดูสันใหญ่เลย
ยังเฮ้ย
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เอาเราได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะบอกเลยเฮ้ย
อย่าพาก้อนเลย
กันเลยกดต่อไปเลยเฮ้ย
เอามา เสียงรถใครวะ
อ๋อเลิกกล้องแล้ว ท่านแบกได้กล้องใหม่ก็เป็น
อ้าวเบิ่งรถก่อนมาเขามาเฮือนมาบอก
เขามาเพื่อนคอย เขาบินไพ่ใช่ไหม
เอ้ยเขาบินมาผู้ละจดไพ่บ่ที่น่ะ
เออ
ผู้บินต่างหากแล้วอ้าวผู้จดอันนี้
พอกระทาเบิ้งนะลูก
นี่คือมา
เดี๋ยวเขาไพ่บ่ตึง
ย่านเดือนหน้า
รถไฟนี่
เดือนหน้าเฮาได้เสียค่าไฟและไฟมาบินบินบินไฟมาแล้ว กองเตอร์ใหม่ หลายแสนอยู่บ่จักเพราะว่าบ่เขาโคมไว้สามเดือน บินมันบ่ทันออกเด้เขาเข้าใหม่เข้าไฟใหม่เนาะ
อืม
เดือนมาพร้อมกันเฮากับเจ้า
แม่นเยอะ
เพื่อนไม่ทับปัดแล้วก็เพื่อนเจ้าเพื่อนตะบนเพื่อนเฮา บินไฟยังบ่ทันออก
เอาปนานได้ เอออันนั้น เจ้า
เนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดแบตเตอรี่เฮ็ดเสียเงินเท่าไหร่
แต่เจ้าของเขาเห็นให้เฮา
บ่เราว่าให้มันมันหลายนะว่าให้เราเราให้ไปเองเราเอาเงินให้นะสักเท่าไหร่
เอ้ยบ่ได้
เฮาบ่กล้าไปเล่นเฮาย่านมันยาก
เราบอกคน
นั่นแหละเขาก็ยังเขาก็มันยาก
อ่า มันยากกว่าเขา
มันยากได้เฮาบ่รู้จักคนเนาะ
มันก็เชิญเขาเจ้าผู้ฮู้เขายัง หรือว่าหรือว่าไปเล่นเอาเองแล้วมันสิได้บ่เพราะว่า
บ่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 
บ่อันนี้เฮาก็เฮาก็ไปถามมันก่อน
เฮาย่านเขา
อย่าออกความเห็นมาสั่น
ก็อันนั้นหั้นนะ ก็เฮาสิว่านั้น
เสมอกันเด้อ
จะเมื่อยก่อนเนาะ
ว่าเสมอกันเด้อ
บ่เฮาก็ปรึกษากันสิเป็นหยังเนาะเฮาก็อยากรู้เลยเพื่อเฮาได้
จะเมื่อยก่อน มาตัวพี่น้องพักกันซะเมื่อยก่อน มันก็นานเติบอยู่
แล้วไพ่อามาบ่เผาเลยได้เฮ้ย
ฟ้า
โอ้ยมันยังแห้งอยู่
ทั้งขอบเพราะว่าดินเพิ่นกับเขาเจ้าบ่ทันมา
อันเด้โตทงยาง
เปียก
อยู่เนาะ
อีหยังค่ะ
อยู่มันยังแห้ง
พี่น้องเนาะ
ทงยางอีหยังค่ะ
ดินเพิ่นบ่ทันมาอยู่
เออมันยังเปียก
เผาได้เลย จีไปเธอเล็กเธอหน่อย
สวัสดีครับน้องธงคนหล่อ
สบายดี ลกหญ้าจนกินจนมือ
น้องธงเป็นลกหญ้าพี่น้อง โอ้ยสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน
พุ่นรถอีซูซูกำลังดึง แมคโครกำลังกวดก็ออกมานะครับ
เตรียมแล้วจะยันมียังแหละเนาะ
โอ้มีงูเนี่ยก็แล่นที่กันแหละ
แล้วกูสิแลนทันงูบ่บัดนี้
งู เก็บไปทิ่มนะแม่อันนี้นะ
ไม่เก็บของ
เอาไปใส่บอกกบ
เออสิเอาไปอยู่หันนักแท้
มันนักกระดอกเอาไปใส่นะเฮ้ยอะไรเนี่ยแพ้นี่ มันอยากได้ผัวนะไปต้มกินนี่
เจ็ด
ๆหยา
เอ้าผู้ใดบ่มีผัวนี่ หญ้าลีเพ
หยาอีหยัง
หญ้าลีเพ
ฮะ หยานี่แพ้
หญ้าลีเพ
หยารีแพ้ดีแพ้
ลีเพ ต้มแล้วอกฟูรูฟิตนั่นดิ
ป้าต
มาโท
มามากูลงมาลงมา
เอา สมุนไพรหญ้าลีเพนี่
นี่มา
อะ
ลงมาลงมากูอยากรู้ฟิต
หอมได้ได้ต้มกินน่ะ
กูอยากรู้ฟิตว่ะ
ได้ผัวแล้วนี่ ได้ผัวใหม่
อกอ๋อออกฟูรูฟิตว่ะ
ชอบนะ
พังชื่อกะพังชื่อกะ
หญ้าลีเพก็คือเบิ่งลีเพ
เปิดทิปอ่ะ
ลีเพ เปิด
แปลแวว
เอาเข้ามาลีเพบ่เห็นบอกเขาไปลีเพมันก็ใหม่เบิด
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเขาบอกกี่เดือนแล้ว
ปลูกไว้เฮ้ยลังเทือเขาถามหาเออเขาถามหา
กูอยากรู้ฟิตเพราะว่าวะ
เจ้าอยากรู้ฟิต
เอามีอยู่ในป่าไหนมีอยู่ในป่า
หืม อันเอาเขาไม่ได้ปลูกไว้บ่
นี่มัน ปลูกไว้ก็ได้
เออเจ้าได้ยินมาแต่ไสนี่ว่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ป้าเจ้าเข้าเจ้าเข้า ยูทูบ เบิ่งหาลายโพด
อันนี้อันนี้หญ้าหญ้าลีแพ้เนาะ
หญ้าลีเพจะบอก
โอ้ฟูลู
เนี่ย ลูฟู
ฟิต
โอ้โหลูฟิต
ว่าว่า
แม่
เออบอกปากบอกปากดูไปนั่งบอกปากดู
บ่ไม่ห้างไม่หายแม่ลูกอ่อน
เออ
ผู้สาวบ่กิน
เอาโฆษณาโฆษณาโฆษณา
โฆษณาโฆษณาคืออะไร
เอาได้ยินเขาว่า
โฆษณาไปไว้
คืออะไร
หญ้าหญ้าลีเพอยู่เฮือนน้องทงพี่น้องเอ้ย
อกฟูลู
อกฟูลูฟิต
ฟิต
ฟัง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 กี่ชอบ
อกฟูลูฟิต
เออ เห็ดปากดีๆเห็ดปากดีๆด้วยเห็ดปาก
อกฟูลูฟิต ไม่ห้างกินก็ได้ผัวใหม่
ป้าปะนาง
เออแล้วอันผู้มีผัวกับป้าลูกป้าผัวเว้ย
ไม่ห้างไม่ไม้
คนโสดคือเฮาได้สมัน
หัวแห้งติดตื่มเหรอวะ
คนโสดห้ามกินมันสิฟิตโพดมันสิตัน
เอา มันเกี่ยวยังกับผู้ชายปะดิ
ว่าผู้ชายก็กินได้ได้มัน
บ่แล้วบ่แล้วมันเกี่ยวยังกับผู้ชาย
มันดี มันดีอันนั้น ดีลงขาวดีภายในดี
อยากฟิตบ่ลูก
น้องทุ่งก็อยาก
อยากพิษ
อยากฟิต
ฟิต
อยากพิษ
ว่าหยอกกันพี่น้องกะดีอลีเขาไปเบิ่งใน
ปะนั่ง
ยูทูบ นะมันมีอยู่
เบิ่งปะนั่งเนี่ยนะเนี่ย
ฟ้าประนางละหัวจังเขาอยู่
มาโฆษณากันที่ชอบอ่ะเนาะ
อกฟูลูฟิตปะนั่งเห็นดูปะนั่งมาดู
มองเป็นแล้ว
อ่ะมาดู
อกฟูลูฟิต
ออกฟูเอ้ย อกอกอกฟูรู้พิษบ่
มักบ่ อกฟูลูฟิตนะ ป้าตัวพี่น้องไปพักกันเว้ากันลิ้นซื่อเด้อพี่น้องกะ
เลยเนาะ
เสมอย
กะดีอลีอะไรพี่น้องฮะเด้
หยาลีแพ้
กะหญ้าลีแพ้เราแบบนี้นะ
บ่แม่นหยาลีเทิร์นนะหยาลีแพ้
มันจะคือกอไผ่เนาะ
ไม่คือกอไผ่มันมีรุ่น
ใบไผ่
มันมีแบบใบใบไข่ใบมันเป็นคนอีกหน่อยหนึ่งใบเหลื่อมๆ เข้าป่าน่ะลายอยู่ไปต้มกินหอมๆได้
หอมบ่จะเคยกิน
เอฟซีว่ามาเอาเป็นไพ่นี่สลาเนาะอันนี้ก็คือ แหลมน้อยสาวลาวพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยสบายสบายดีเด้อพี่น้องอัดคลิปอยู่ในกล่องก็เงียบไว้เงียบมา
เลย เลย อันอยู่ในหมู่บ้านสายบุญนี่แหละพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าน้องทงเพิ่นจะ
บ่ทันได้จบนะท่านอ้อม
มันแบตมันจะฮ้อนนะ
คันใดที่เสียไปไว้ใส่
เฮือนอยู่
บ่แล้วก็จบแล้วไผจะไปเปิดปิดน้องเพื่อนบ่นี่เนาะเอา
นี่ เอาออกนอกหัวไป
หอยไปน้ำกัน
สบายดีนะปะนาง
เอาไปให้ปะนางดังไฟ
โดย อย่าเข้าไปเถอะไปน้ำกัน
สบายดีนะปะแหลมเออไป
มาทางป่าคือน้องทงพี่น้องเอ้ย
งอแล้วเดี๋ยวมันใส่นี่คือกูเลยเสียง
ป้าเตอ กับปะนางกับเวลา
ว่าบ่เสียงเสียงว่าบ่ม่วนเลย
โอ้ โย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 ยายก็ลูกเอ้ย นี่กาพักกันมา ทางป่าข้างเพื่อนน้องทงเนาะพี่น้องเนาะมาซอยน้องทงก่อนเพราะว่าน้องทงกับ ไปซอยเวียกเพื่อนซาเลมน้อยนี่เนาะเพราะว่าจังได๋ไปสิว่าอ้าวแล้วน้องทงทำไมไม่ทางเองอย่างซั่นสินะพี่น้องเพราะว่าก็มาซอยเพิ่นพี่น้องกับเพิ่นผู้เดียวนี่พี่น้องเอ้ย กับ มาซอยกันพี่น้อง มีแต่ทางซอยเพิ่นแล้วก็เทื่อหน้าไปก็มีแต่ให้เพิ่นอันคอยเล็มเอาพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ให้มันขึ้นอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นลายเนาะนี่แล้วมันยากมันทางยากพี่น้องเอ้ย มันก็เอาออกยากแน่โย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  <laughs> ตกซะเลยเนาะ คันมันป่งลายแล้วเฮาก็สิกินง้อเด้พี่น้องเฮือนซะเล็มน้อยกันวางได้หญ้าลายเลยกินง้อคันมันเป็นแล้วเฮาค่อยเล็มออกตัวที่มันป่งขึ้นมาน้อยๆเลยมันสิบ่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ปะนาง
คันมันเป็นลายแล้วมันยากเลยพี่น้องเอ้ย
ปะนางว่า โอ้ยกูอีตนเด้น้องตนแขกกูเด้ป้าบอก
มีแต่มันแปลแล้วแล้วเพิ่นก็จังสิ ให้น้องทงเพิ่นคอยอนามัยเองเพิ่นเนาะบัดนี้บ่ให้มันขึ้นแบบนี้อีก มีแต่สิให้มันเกลี้ยงมันงามแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ โดยสำหรับคลิปนี้ซาเลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้
เอาไปแล้วบ่อยู่น้ำกันท้องยังได้แล้วอยู่
อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปแล้วได้ สิไปแล้วยังสิมาเอิ้นอยู่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อปะนางคนงาม
โดยสบายดี
สบายดีเอ้ยล่ะคนหุ่นดีเซ็กซี่ น้องทงคนหล่อ
บังทงเลยบังทง
น้องทงคนโก้
โดยสบายดี
<laughs> สุริโยบ้านท่า
นี่
โดยสบายดีเด้อ